ทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ มาหา รายได้เสริมกันนะครับ เป็น แอปหารายได้เสริม ทางมือถือนะ โอเค แอปนี้นะครับเขาเรียกว่าแอป Golden Time นะ เป็นแอปยังไงไปดูกันเลย โอเค เข้าตัวแอปมา
ရပါတယ်မင်းစိတ်ထဲမှာငါ့ကို
<coughs> รอโหลดก่อนแป๊บหนึ่ง
ဘယ်လို သဘောထား လဲဆိုတာငါသိရရရှိတယ်
โอเค เข้าตัวแอปมาเป็นรูปแบบ ประมาณนี้
ငါလည်း ငါမောကိုသိတယ်
ก็ให้เราขุด เนี่ย
မင်းက လည်းစောင့်ငါ မင်းကို မြင်တယ်
ไอ้หน้า ขาวๆมืดๆเนี่ย ขุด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 ตรงเนี้ยเห็นไหมถ้าเกิดมันได้2ชิ้นเห็นไหม
ဒီစာ ပြော
วินข้างบนเห็นไหม วินด้านบนไม่ใช่ต้อง3ชิ้นสิ2ชิ้นนี้ไม่ได้ ถ้า2ชิ้นอ่ะมันจะได้ตามโค้ดที่มันเขียนไว้ข้างล่างเนี่ย โอเคใช่ไหม ถ้า3ชิ้นอ่ะมันจะบอกว่าถ้าเกิดว่า
မင်းကိုနေကောင်းနေနေ
รูปนาฬิกา3รูป
သိတယ်နော်
ถ้าเราขุดเจอก็จะได้ ใบไม้มา 0.2 ก็ เขาเป็นเงินดอลลาร์กันนี่2ปุ๊บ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 ไม่ได้ ก็ได้แค่100เหรียญ
မင်းကောင်းတော့နေမှန်တယ်ကြာမင်း ငါ့ကို
เดี๋ยวมาตรงสล็อตตรงนี้
စိတ်
ด้านล่างซ้ายมือ
မိုက်ရိုင်းနေတယ် မင်း ကနေကောင်းသွားတော့မင်းကောင်းတယ်မစိုးဘူး
ตอนนี้ผมมีอยู่กี่เหรียญเนี่ย1 2 หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนได้ตอนนี้ผมมีอยู่1ล้านตอง1โอ้ 1110010
ဟော ပိုကောင်း
เดี๋ยวผมจะสุ่มสัก5ครั้ง ได้มา1,200ไม่โอเค
ဒီ စကားပြော ရင်မင်းငါ့ကိုဒီလိုဆဲရမယ်အိမ်မှာငါအရန်ရှိလို့အိမ်မှာရှိမင်းက
4,700
တက်ထိုးပြတယ်ဟော
4,000เท่าเดิม
အဲ့ဆောင်လုံးဝမင်းစကင်မရိုက်တယ်
4,700 4,700ลืมเลย
ဟိုနေ
4,700
မငယ်ဟိုနေဟိုလေး
อืม
တာရှိစောပါစော
4,700
အော်စော
สล็อตตรงนี้นี่750
ပါစောချူอ่ะဘာ
750 เก็บพอละสุ่มพอละ
โอเค ขึ้นก็
โอเคมาลอตโต้ ตรงนี้ ให้เราเลือก
ขึ้นก็ชัว
ลอตโต้เอาตัวเลขที่เราต้องการ
ขึ้นก็ชอบมาแล้ว
ตรงนี้ จากนั้นก็ continue เป็นการสุ่มลอตโต้6
มีเรื่อง
หลัก แต่เราเอาตัวเลขอะไรดีสัก42 24กัน โอเค ปึ๊บรอโหลดตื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 ดมันก็จะโหลดได้แล้วแหละ ผมเน็ตมันช้ากดออกได้เลย พอปุ๊บเห็นไหมมันเรียบร้อยแล้ว free coin ตรงนี้ free coin ข้างล่างนี่มันก็เหมือนดูวิดีโออ่ะ
ဘယ်တော့အဲ့လိုပြောနေမှာ
แต่ผมขุดก่อนนะกัน
ကြာအောင်ပါလေ
เห็นไหม3 ชิ้นแล้วได้3 ชิ้นก็ได้ 0.05 พร้อมตังอีก150 เหรียญ เดี๋ยวผมจะขุดให้หมดกันเลย เดี๋ยวผมจะ แอปนี้ในการถอนเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีกันเดี๋ยวขอขุดหมดกัน ขุดไม่ค่อยเยอะมันให้ประมาณ วันละเท่าไหร่แล้วเนี่ย ก็จำไม่ได้เหมือนกันประมาณ 10-20 ครั้งแล้วมั้ง ไม่ถึงวันหรอกไม่ใช่วันนะ
တော့ ပြန်လို့ပြော
ประมาณ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็กลับมา
တော့လုံးဝမကြည့်တော့
ขุดต่อได้แล้วแอปนี้ถือว่าจ่ายไวเลยนะผมทำยังไม่ถึงอาทิตย์เลยได้มาล้านแล้ว มัน น่าดูเหมือนว่าการแจกจ่ายเงินในตรงนี้เนี่ยมันจะจ่ายอยู่ที่5 ล้านมั้ง หรือเปล่าโอ้ได้มาอีกอะ 10,000 10,000 กดกันโอ้ได้ไหม 0.05 ใช่ไหม ง่ายมาก ง่ายมาก 1,100 1,200 ต่อ 1,280 1,200
ငါတော့မျိုးပေါ့နော်ငါတော့စိုက်ကြည့်တဲ့နေသားမှာလည်းငါလည်းစကားပြော
1,400นานเหมือนกันนั้นเนี่ย 1,200 1,200 ถ้าใครไม่อยากให้ผม พูดตรงนี้ก็สามารถกอได้นะกอเป็นช่วงหลังช่วงหลังเนี่ยผมจะ ไปบอกการถอนนี่มันถอนนี่ประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู เดี๋ยวขอกดตรงนี้ก่อนใกล้เสร็จแล้ว ไม่ได้ขุดนานไงมันก็เลยให้มาเยอะ 1,200 ให้ 1,200 ครับพันครับพันครับพันนี่10 ครั้ง มันโอ้ 1,400 1,500 1,400 อย่างเงี้ย ก็ถือว่าไวนะแต้มอัพไวมากเลย ครั้งหนึ่งนี่มันน่าจะได้สักแสน แสนได้เลยมั้ง เติบ ปึ๊บ 1,000 1,200 1,200 ป้ายฟรีคลอย ด้านบนคือนี่ 1,360 1,360 1,200 1,200 นานเฮ <laughs> อีกประมาณ3หรือเปล่า อ่ะกดเนี่ย 1,000 1,000 1,000 1,200 ไอ้ ขุดใบไม้ 1,200 1,400
ဟယ်လို
1,440
အခုဟိုဆိုင်ဆိုင်ရောင်းတာတစ်ချက်အောင်မေးချင်လို့
หมดแล้ว
အခုအဲ့
หมดแล้ว
ဘယ်နား
อย่างนั้นก็รอประมาณสัก1 ชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมง
အဲမော် ဘီ ကျွန်တော်လည်းမော်ဘီ နားမှာကျွန်တော်စက်ကြောင်နား မှာနေကိုအဲ့ဘယ်ညောင်ပင်ကုန်းကြီးတော့ဘယ်နားလဲ
ฟรีตรงนี้ ชุด ตึบ อ่ะอันนี้เห็นไหม คนที่ได้เยอะตุดตรงนี้ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน
မော်ဘီ လက်စင်လား ဟောမော်ဘီဈေးကြော်သွားလား
โอ้โห947 ล้านเลย เยอะมากเลยเนี่ยโอ้โห
ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့အဲ့နားမှာ ထဲမှာညီရ
ปัดตัว เคลมไปกันได้ยังไง เยอะเยอะเยอะ ดูเหมือนตรงนี้การถอนมันจะถอนอยู่ที่ประมาณแค่5 ล้านเนาะ
ဩဒါ ကိုအကို တို့ပိုင် ချန်နေလား အော် ကျွန်တော် ကိုကြီး ကလမ်းဆက်နေရကိုကြီးအကုန်လုံးအဆင်ပြေတယ်ဆိုလို့ ကျွန်တော်အမေကျွန်တော်လွှတ်လိုက်ရင်အဲ့တော့
โอเคมาดูตรงนี้ Without เห็นไหม
တော့ကိုကြီးပါ 36ပေ 6 ဟို
มีคนถอนแล้วยอดการถอนก็มีเห็นไหม 20
65 နဲ့ 360
20เหรียญ20เหรียญ20 10 20 10 20 20 10 20 20 10 10 20แอปนี้จ่ายจริงนะ มันมียอดการถอนอยู่ ส่วน ไอ้การถอนทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวจะบอกว่าถอนยังไง มันกำหนดยังไงนี่ ถ้าเป็น ไอ้ใบไม้เมื่อกี้เนี่ย
အခု
ถอนอ่ะมันมี
35ရှေ့35နောက်
ขั้นต่ำก็คือ10ดอลลาร์เข้า PayPal 10ดอลลาร์แล้วก็ ถ้าเกิดว่า
360 အော် ကျွန်တော်ကခြံခွက်ကတော့ကျွန်တော်လည်း လိုချင်တယ် ကျွန်တော် မျိုးကျွန်တော်ခြံခွက်ရှာ ခိုင်းနေတယ်
ตรงนี้เหรียญที่เราเก็บได้ประมาณ 5ล้านอ่ะมันก็จะ
ဟုတ် ကဲ့ကျွန်တော် ကြောက်တာတခုကကိုကြီး
ขึ้นให้เราสามารถถอนได้เลยเหมือนกัน
ဒီ ခြံဟိုနေ့တွေပါဖြစ်မှာဆိုလို့လေကိုပိုင်တဲ့ခြံတွေပါ ဖြစ်မှာဆို ကြောက်လို့
อ้าว มาใหม่แล้วเหรอ เห็นไหม ไอ้ใบไม้กลีบตรงเนี้ย มันมีมากสุดคือประมาณ
ကရန်တွေပါရှိလား
10,000 เราสามารถขุดตรงเนี้ย ลุ้นรับ 10,000 10,000 ไอ้ตรงนี้เลยนะมึง
ဟောအင်ကရန်တွေပါအကုန်ရှိ ရပေါ့နော်
10,000 เขาเรียกว่า 10,000 กลีบ 10,000 ดอกไม้ตรงนี้ก็ได้ คือตอนนี้ผมมี 2.67 2.67 ก็ถ้าเกิดมีแค่10ดอกอะมันก็สามารถถอนเงินได้แล้ว10ดอกสามารถถอนเงินได้แล้วนะบอกเลยได้แล้ว
ဟုတ်ကဲ့ ကို ဟိုအခုဒီချန် က ဘိုး အောင်ရင်ချန်နေတာကို
ใช่ 10 ดอก 10ดอกมันก็เปรียบเสมือนเงินดอลลาร์
ဟိုကိုကား လိုက်တော့ကို တင်သေးလား
ลุ้นรับมากสุดก็คือประมาณ 10,000 10,000 10,000 ไอเนี้ย
ဩ အကို ကြီးအဲ့ဆိုလို့ရှိရင်အခု ဖုန်းနံပါတ်ကိုကျွန်တော်အမေကိုပေးလိုက်မယ်တဲ့လားမနေ့ကည ဆို ရှင်ကျွန်တော်အမေလာကြည့်လိမ့်
10,000 ดอก 10,000 ดอก ถือว่าได้เนี่ยเห็นไหม
မနေ့ကညကျွန်တော်အ မေလာကြည့်လိမ့် မယ်နော်
หน่วย 10 ร้อยพันหมื่น 10,000 ดอกก็ประมาณถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 320,000
ဟုတ်ကဲ့ ဟုတ်ကဲ့အဲ့ ဟိုနေ ကိုပြောတဲ့ 35နောက် နောက်တော့65အဲ့ကိုလေကို ရှိတဲ့ကိုက
320,000 บาทนะ
ပြလိုက်ပါကွာနော်
ถอนสามารถถอนได้เรื่อยๆเลยครั้งละ10ดอลลาร์ 20 ดอลลาร์10 ดอลลาร์ 20ดอลลาร์ไปเรื่อยๆจนหมด
တကယ်လို့ ကျွန်တော်မေ ကြိုက်တယ်ဆို ရင်တော့ ဟိုဈေး လေးပါလျှော့ပေးလိုက်နော်
จนครบ 10,000 ดอกเลย
ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ကိုကျေးဇူးပါနော်။
เยอะมาก แต่ผมเนี่ย ตึบตึบตึบ อีกมาไม่มาฮะ โอกาสที่มันได้ก็ ยากเหมือนกัน 5,000 รองลงมานี่ประมาณ 5,000 รถไฟ อันนี้ 50 โอเค คร่าวๆก็มีแค่นี้แหละ การถอนนี่ถ้าเป็นเหรียญนี่ประมาณ 5 ล้าน กำหนด 5 ล้าน ส่วนไอ้ดอกไม้ตรงนี้เปรียบเสมือน US ดอลลาร์ ถอนอยู่ที่ประมาณ 10 ดอลลาร์ ถ้าเกิดใครขุดอะ ขุดได้ 10,000 ดอกนี่ โอ้โห ถอนได้เรื่อยๆเลย รอรับเงินอย่างเดียว 320,000 โอเค เดี๋ยวก็คลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน สวัสดีครับผม